สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปายา ปันจี้ เลขที่ 21 อยู่ชั้น ม.3/1 มีครูประจำวิชาชื่อ คุณครูสิงห์ชัย อินคำ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทำแกงอ่อมกระดูกหมูอ่อนกันค่ะ ไปกันเลย ของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีหมูติดกระดูก ข้าวคั่ว มะเขือเทศ มะนาว ผักชี ต้นหอม แล้วก็หอมหัวใหญ่ จานถัดมาก็จะมีตะไคร้ พริก ผักแค ใบมะกรูด แล้วก็โหระพา ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกใส่พริกนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่กระเทียม ตรงนี้มันเป็นอะไรวะ ตำให้ละเอียดนะคะ ก็ใส่ตะไคร้
ใส่เถอะ
แล้วเติมเกลือนะคะ
เกลือ ไม่ใช่เกลือ
เติมเกลือนะคะ
เอาไว้ เอาไว้หนึ่งครับ
แล้วเติมเกลือนะคะ ปรุงให้ละเอียดค่ะ เสร็จเรียบร้อย ใส่พริกที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ลงไป เราจะเปิดดูกันนะคะว่าน้ำร้อนหรือยัง ว้าว ร้อนแล้ว
เอาหมูใส่
นี่นะคะ เราจะใส่หมูนะคะ คนๆ ก่อนนะ แล้วก็ปิดหม้อนะคะ รอหมูสุก ต่อไปนะคะ เราจะใส่ข่านะคะ แล้วก็
ใบมะกรูดฉีกใส่
ใบมะกรูดนะคะ ฉีกใส่ นี่ โอ้ แล้วก็จะปิด <coughs> ต่อไปพอหมูสุกนะคะ เราก็จะเอาผักทั้งหมดลงเลยนะคะ
คนๆๆ แล้วลากไปสักวันแบบจิ้ม
คนๆ ก่อนนะคะ
ไม่ปรุงเหรอคะ
ลากไว้สักกำก่อนนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ครูสิงห์ เหมือนต้มส้มหมูเลยเนาะ เราก็จะจิ้มนะคะ จิ้มหมูด้วย
บ่ปรุงนะ
เดี๋ยวก่อน จิ้มพอกัน จาง ใครยังของด้วยเนี่ย
น้ำปรุงน้ำปลา
เดี๋ยวเราเอาน้ำปลามาใส่นะคะ
เดี๋ยวเลี้ยวๆ ปานนั้นเลยบอก
ใช่ไหมล่ะ
น้ำปลา
เออ อันนี้คือน้ำปลาเนี่ย เราจะใส่น้ำปลาสัก 1 ช้อน 1 ช้อน 2 ช้อน รสดีใส่นะ
โอเค
ใส่รสดีด้วยนะคะ เราจะใส่สูตรมั่วๆ นะคะ เผื่ออร่อย เผื่ออร่อย รสดีนะ โอ้ รสดีนะคะ เราเอาช้อนอย่างนี้นะคะ ใส่ ตักใส่
เค็ม พอ มันเค็มอีกแล้ว พอแล้ว มันเค็ม
ออกสื่อนะ ใส่ผงนัวนะคะ ไม่ใช่ผงนัวหรอก มันคืออะไรวะ
ผงชูรส
ผงชูรส
พอ หนูหัวโล้น
น้ำกั๋ว
ใส่จิ้ม
เราคนก่อน ว้าว น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอามะนาวมาใส่ก่อน
สีจางเจ้าโลก
ไปนะคะ บีบมะนาวใส่นะคะ ชอบส้มใส่ส้ม ชอบส้มใส่เยอะๆ นะคะ ใส่เขาใส่มะนาวไปด้วยไหม เอากว้าง
ออกสื่อ
มาชิมนะคะ ว่าขาดอะไรบ้าง ตามแล้วค่ะ เอากินก่อน
ฮ้อนครับ ฮ้อน เดี๋ยวก่อน
ตามแล้ว เค็ม เค็มปะ
เค็มมากเลยค่ะ
เค็มมากเลยเหรอ
เฮ้ย อะไรอยู่
อะไรอะ <laughs> ภูมิใจ เราจะใส่ซามแล้วก็ไปเสิร์ฟเลยนะคะ เราภูมิใจอร่อยแล้ว ตักใส่ซาม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารของเรา คือแกงอ่อมกระดูกหมูอ่อน เรามาชิมให้คุณครูสิงห์ดูกัน มาค่ะ เราจะตักหมูเน้นๆ นะคะ นี่ ดู นี่นะคะ นี่ น่ากินไหมครู เราจะใส่ปากแล้วนะคะ ร้อนค่ะ แซ่บคักแซ่บนัว เดี๋ยวเราจะให้แขกรับเชิญของเราชิมนะคะ คือพ่อลาน
อร่อยมาก
สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย